สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า วันนี้เราอยู่ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่2ข้อ1ถึงข้อที่10จะพูดเกี่ยวเรื่องของชีวิตในพระเยซูคริสต์
พระธรรมเอเฟซัสบทที่2 ข้อ 1 ถึง 10 ท่านตายแล้วโดยการละเมิดและการบาป ครั้งเมื่อก่อนท่านเคยประพฤติในการบาปนั้นตามวิถีของโลก ตามเจ้าแห่งย่านอากาศ คือวิญญาณที่ครอบครองอยู่ในคนทั้งหลายที่ไม่เชื่อฟัง เมื่อก่อนเราทั้งปวงเคยประพฤติเป็นพรรคพวกกับคนเหล่านั้น ที่ประพฤติตามตัณหาของเนื้อหนัง คือกระทำตามความปรารถนาของเนื้อหนังและความคิดในใจ ตามสันดานเราจึงเป็นคนควรแก่พระอาชญาเหมือนอย่างคนอื่น แต่พระเจ้าผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระกรุณา ด้วยเหตุความรักอันใหญ่หลวง ซึ่งพระองค์ทรงรักเรานั้น ถึงแม้ว่าเมื่อเราตายไปแล้วในการบาป พระองค์ยังทรงกระทำให้เรามีชีวิตอยู่กับพระคริสต์ ซึ่งท่านทั้งหลายรอดนั้นก็รอดโดยพระคุณ และพระองค์ทรงให้เราเป็นขึ้นมากับพระองค์ และทรงโปรดให้เรานั่งในสวรรคสถานกับพระเยซูคริสต์ เพื่อว่าในยุคต่อๆไป พระองค์จะได้สำแดงพระคุณของพระองค์อันอุดมเหนือล้น ในการซึ่งพระองค์ได้ทรงเมตตาเราในพระเยซูคริสต์ ว่าซึ่งท่านทั้งหลายรอดนั้น ก็รอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อ และมิใช่โดยตัวท่านทั้งหลายกระทำเอง แต่พระเจ้าทรงประทานให้ ความรอดนั้นจะเนื่องด้วยการกระทำก็หามิได้ เพื่อมิให้คนหนึ่งคนใดอวดได้ เพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ประกอบการดี ซึ่งพระเจ้าได้ทรงดำริไว้ล่วงหน้า เพื่อให้เรากระทำ
เมื่อเราพูดถึงชีวิตในพระเยซูคริสต์เนี่ย เราคงอาจจะเริ่มต้น ช่วงชีวิตก่อนมาพบพระเยซู จะทำให้เราเข้าใจว่า ชีวิต ในพระเยซูคริสต์เราเป็นอย่างไรในปัจจุบันนี้ เมื่อก่อนนี้เราดำเนินชีวิต อย่างคนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้ อยากทำความดีแต่ก็ทำไม่ค่อยได้ดังใจนึก จะทำแต่ละครั้งก็ต้องต่อสู้อย่างมาก หลายเรื่องเราต้องพึ่งพาอำนาจที่เหนือธรรมชาติ เพื่อตอบสนองความต้องการของเรา โดยไม่คำนึงว่า อำนาจนั้น มันถูกหรือมันผิด มันดีหรือไม่ดี หรือที่เราพูดในเรื่องก็ไม่ว่าไสยศาสตร์ นะฮะโดยเฉพาะไสยศาสตร์ที่ออกมาในเชิงของอวิชชา ซึ่ง สิ่งต่างนั้นไม่ถูกต้อง ไม่ชอบธรรม แต่มันเป็นฤทธิ์มันเป็นเดช ทำให้ชีวิตเราเนี่ย ดูเหมือนมีความสุขบ้างเมื่อเราได้ตามใจที่เราปรารถนา แต่พอนานเข้าเรามีความรู้สึกว่าเราตกเป็นทาส ฉะนั้นในชีวิตของเราเนี่ยก่อนที่เราพบพระเยซูเนี่ยเราจะอยู่บรรยากาศแบบนี้ นะฮะไม่ค่อยดูเหมือนมีเสรีภาพ แต่ไม่มีเสรีภาพ คนเราชอบพูดเสมอว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเราเองแต่เมื่อเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ เรามีหลายเรื่องที่มาคอยบีบบังคับเรา เช่น สังคม หลายครั้งหลายคราเราชอบอ้างสังคม ว่าสังคมเป็นแบบนั้นเราต้องเป็นแบบนี้ ซึ่งเราก็ลืมไปว่าคนที่สร้างสังคมคือมนุษย์ สังคมไม่ได้สร้างเรา สังคมมีขึ้นเพราะมนุษย์ สังคมจะเป็นแบบไหนขึ้นอยู่กับมนุษย์ นั่นคือสิ่งสำคัญและถ้าสังคมแย่เรามีความรู้สึกว่าต้องยอมรับสภาพแย่ของสังคมด้วย ซึ่งแท้จริงเราสามารถเปลี่ยนแปลงสังคมได้ เพราะการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับเราแต่ว่าเรามักจะทำไม่ค่อยได้ นะเราก็เลยตกอยู่การเป็นทาสทางสังคม พูดง่ายๆเรื่องหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นในเมืองไทย ซึ่งทุกคนยอมรับรับรู้ เรารู้ว่าการดื่มสุรา การดื่มเหล้า นะไม่ดี เพราะมีข้อห้ามทางจริยธรรมทางศีลธรรมด้วย นะครับแต่เราก็มักจะพูดถึงว่า มีงานมีการต้องเลี้ยงเหล้า ถ้าไม่เลี้ยงเหล้า ถือว่าใจไม่กว้างพอ นะอันนั้นก็เป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นอ้าวแล้วไงอ่ะ ในเมื่อสิ่งไม่ดีแต่สังคมเราบอกมันเป็นมารยาททางสังคม อันนี้เขาไม่เรียกมารยาททางสังคม อันนี้เขาเรียกว่าตกเป็นทาสทางสังคม ซึ่งเราเปลี่ยนแปลงได้ไหมเราเปลี่ยนแปลงได้ อันนั้นคือสิ่งที่เกิดนั่นคือชีวิตก่อนที่เราจะมาพบกับพระเยซู ทีนี้เมื่อเราพูดถึงชีวิตในพระเยซูเราก็มาพูดถึงชีวิตที่เมื่อพบพระเยซู เมื่อพบพระเยซูแล้วเนี่ยถามเราพบอะไรบ้าง สิ่งที่เราได้พบจริงๆคือพระคุณของพระเจ้าอย่างมากมายที่มีต่อเรา สิ่งแรกเลย ความบาปที่เราแบกเอาไว้มันถูก ยกออกไป เวรกรรมที่เราต้องชดใช้นั้น มันหมดไปแล้ว มีคนมาใช้ให้หมดแล้ว ชีวิตของเราไม่ต้องดำเนินชีวิตบนพื้นฐานของเวรกรรมอีกต่อไป หลายครั้งหลายคราเราดำเนินชีวิตบนพื้นฐานของเวรกรรม อ๋อเราต้องยอมรับนะ มันเป็นเวรเป็นกรรมของเรา มันก็ไม่ได้ผิดอะไรในความเชื่อแบบนั้น แต่ณเวลานี้เมื่อเราพบพระเยซู พระเยซูได้มายกเอาเวรเอากรรมเนี่ยออกไปจากเราแล้วเราโล่งอกแล้ว ตั้งแต่นี้ไปเราไม่ต้องมาชดใช้เวรกรรมอะไรใคร จะชดใช้ก็มีเรื่องเดียวแหละ ถ้าเป็นเวรกรรมก็คือว่าเมื่อเราทำผิดกฎหมาย ก็ต้องถูกลงโทษตามกฎหมายอันนั้นถือว่าเป็นกฎหมาย นะจะบอกเป็นเวรกรรมก็ได้นั่นเป็นกฎหมายทางสังคมอะ แต่ไอ้เวรกรรมที่อยู่ในตัวเนี่ยที่เราคิดว่ามันเป็นชะตาชีวิตเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ละ พระเจ้ายกไปให้เราแล้วชดใช้ให้เรียบร้อยแล้ว เมื่อเราพบพระเยซูเนี่ยเราเห็นพระคุณพระเจ้าอีกเรื่องหนึ่ง คือความปลื้มปิติ ความยินดี มีสันติสุข และมีความสุขที่จะแจกจ่ายคนอื่นได้ อันนี้เป็นสิ่งที่เราขอบคุณพระเจ้า เมื่อเรามาอยู่ในพระเยซูคริสต์เราเห็นพระคุณอันนี้ทีว่าเราไม่รู้ว่ามีความปลื้มปิติยินดีมาจากไหน มีใจที่เต็มด้วยสันติสุขมาจากไหน แต่เรามี และมันมีความสุข ไม่ใช่เพียงแค่ตัวเองมันมีเหลือพอที่จะแจกจ่ายคนอื่นได้ด้วย เราไม่ได้มีความสุขคนเดียวสามารถแจกจ่ายคนอื่นได้ ประสบการณ์บางครั้งบางคราเนี่ยบางคนเนี่ย ตอนที่ ไม่ได้พบพระเยซูเนี่ย เขาชอบเก็บตัว หัวเราะไม่เป็น นะคุยกับใครไม่ได้ แต่เมื่อมาเขาพบพระเยซูปั๊บเนี่ย เขาเกิดมีสันติสุขในใจ เกิดความปลื้มปิติยินดี เขาสามารถยิ้มได้ เขาสามารถคุยกับคนได้ เขาสามารถแจกจ่ายความสุขให้คนได้โดยการช่วยเหลือคนอื่น เมื่อก่อนนั้นเขาไม่เคยทำ อันนี้ถามว่ามันเกิดขึ้นได้ไงมันเป็นพระคุณนะ อันนี้ไม่ต้องฝึกมันเกิดขึ้นแบบอัตโนมัติแต่การฝึกจะทำให้เราทำดีขึ้น แต่มันมีละเรียกว่ามีต้นทุนละมีความปลื้มปิติยินดีมีสันติสุขมีความสุขใจเนี่ยคือต้นทุนในการดำรงชีวิตอย่างมีความสุขและสามารถแจกจ่ายความสุขไปยังคนอื่นได้ เมื่อเรามาพบกับพระเยซูเนี่ยพระคุณอย่างหนึ่งที่เรามองเห็นว่าเราไม่กลัวตายต่อไปแล้ว คำว่ากลัวตายของคนเนี่ย ไม่ได้กลัวเจ็บ ไม่ได้กลัวอะไรเลยกลัวอย่างเดียวว่าตายแล้วไปไหน เมื่อเราไม่มั่นใจตายไปไหนเราจึงไม่อยากตาย และเรากลัวความตาย เหมือนเราเดินทางเนี่ยถ้าเราเดินทางไปไหนก็ตามแต่ ถ้าเราไม่รู้จุดหมายปลายทางการเดินทางน่ากลัว แต่ถ้าเรารู้จุดหมายปลายทางการเดินทางนั้นไม่น่ากลัว ถึงแม้ว่าเส้นทางอาจจะลำบากแต่เรารู้ว่าเราจะไปไหนทำนองเดียวกันเมื่อเรามั่นใจว่าหลังจากตายจะไปไหนแล้วเนี่ยเราก็ไม่กลัวความตายต่อไปเราพร้อมตาย เหมือนคำกล่าวของเปาโลว่า ข้าพเจ้าอยู่ก็เพื่อพระคริสต์ ตายข้าพเจ้าก็ได้กำไรเพราะจะได้กลับไปอยู่กับพระคริสต์ อันนั้นความตายไม่ใช่ปัญหาของเรา เมื่อเราพูดถึงความตายเราจะถือว่าเป็นเรื่องปกติ เมื่อเราพูดถึงเรื่องความตายเราจะไม่ถือว่าเป็นเรื่องอัปมงคล เพราะเรายอมรับความจริงว่าทุกคนต้องตายจริงๆทุกคนยอมรับว่าความตายเป็นเรื่องธรรมดาแต่ทำไมกับเมื่อพูดถึงเรื่องความตายเป็นเรื่องอัปมงคล เราทำไมเราไม่อยากตาย ก็เหตุผลเดียวเราไม่รู้ว่าจะไปไหนแต่พอเรารู้ว่าเราจะไปไหนแล้วเราก็พร้อมจะตายทุกเมื่อ ถ้าถามตัวผม จะตายเมื่อไหร่ก็ไม่ว่ากัน <coughs> วันนี้พรุ่งนี้ก็ยินดีเพราะว่า <coughs> การตายก็ได้กำไร เราไม่ต้องมาชดใช้ ความเหน็ดเหนื่อยไม่ต้องมาทำงานหนัก ถือว่าเป็นการได้พักผ่อน การตายเป็นการได้หมดจากหน้าที่การงานของตนเข้าไปสู่วาระการพักผ่อนกับพระเจ้ามีความสุขความชื่นชมดีกับพระเจ้าตลอดไปเป็นนิจสิ่งต่างเนี้ยเราทำเองไม่ได้ แต่เราได้มาโดยที่พระเยซูได้ประทานกับเรา เราจึงเรียกว่าพระคุณ นะเป็นพระคุณที่เราไม่รู้จะว่าอย่างไรแบบไหนมันมาได้อย่างไรเราไม่รู้ แต่มันได้มาฟรีๆไม่ต้องไปทำอะไร ฉะนั้น ชีวิตใหม่ในพระเยซูคริสต์ของเราเนี่ย คือพระคุณที่พระเจ้าประทานกับเรา รักษาไว้ให้ดี อย่าให้หลุดลอยไปนะครับ คำถาม ท่านจะรักษาพระคุณ ที่พระเจ้าให้กับท่านอยู่คู่ชีพกับเราไปจนตาย ได้อย่างไรเราร่วมใจอธิษฐานด้วยกันครับ พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักของพระองค์ ขอบคุณที่พระเจ้าได้ประทานสิ่งดีมากมายเหลือเกินให้กับข้าพงหลาย ขอให้ข้าพงหลายจะรักษา ความรอดนี้ไว้และพยายามอยู่ใต้ร่มพระคุณของพระองค์ โดยการพึ่งพาพระองค์ตลอดเวลา เพื่อข้าพหลายจะได้รับพระคุณตลอดไปเป็นนิจกระทั่งชีวิตหาไม่ จึงขอพระเจ้าอวยพรขอหลายทุกคนตามชอบพระทัยพระองค์ ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน